สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการเบิ่งแล้วรวย456ค่ะพี่น้องค่ะมาพบมาพ้อกันกันไปในช่วงแรกค่ะของมื้อวันที่27นะคะเดือนตุลาคมค่ะปีพุทธศักราช2568นะคะพี่น้องค่ะมื้อนี้นะคะแอดผ้า พ่อแม่พี่น้องบรรเทาสุขุสุขคนนะคะมาติดตามรับชมรับฟังแนวทางนะคะจากเจ้นาง3ล้านค่ะพี่น้องคะสำหรับคลิปนี้เป็นแนวทางสายธรรมดาค่ะพี่น้องคะแนวทางของเจ้นางสายธรรมดางวดที่ผ่านมานี่เขาตัววิ่ง1นะคะพี่น้องเด้อเขาวิ่ง1ค่ะพี่น้องคะแต่ว่าจับคู่งวดที่ผ่านมานี่จับคู่บ่เขานะคะเขาตัววิ่งนะคะพี่น้องคะแนวทางตัววิ่งเนี่ยเลขวิ่งของเจ้นางเล่าเขาทุกงวดนั่นแหละพี่น้องเอามานี้นะคะเบิ่งแล้วรวยกติดตามเพื่อเก่าค่ะสำหรับแนวทางของเจ้นาง3ล้านนะคะแนวทางในคลิปนี้ค่ะจะได้ว่าเป็นตัวใด พาไปเรามาติดตามรับชมรับฟังคลิปนี้พร้อมๆเจ้นางค่ะ
จ้าสวัสดีเด้อแอดเด้อ
ค่ะ
ตอนแรกเพิ่นว่าสิบ่ให้มาเพิ่นไปเที่ยวแต่ว่ามันบ่มีสายด่วนเด้งวดนี้น่ะ
โอ้
บ่แล้วเอาสายนี่ล่ะสายแรกมันก็เข้าคือกันแล้วว่าน่ะเราไปเที่ยวญี่ปุ่นเนาะ
โอ้ค่ะค่ะ
บัดนี้เจ้นางเลยอยากมาว่างแนวทางให้ FC เพิ่น
ค่ะ
เพื่อเพิ่นได้กินได้ใช้เลขก็บ่หลายหางมันบ่
ค่ะ
เลขมันหน่อยๆหางงวดก่อนก็เข้าวิ่งหนึ่งเด้อเข้าวิ่งหนึ่งกับแปดเด้อแอดเด้อเลขเจ้นางบ่ นั่นดอกมันบ่พลาดดอกวิ่งน่ะ
ค่ะ
เฮ็ดจังไดก็บ่พลาด เอามื้อนี้สิมาวางแนวทาง
อันนี้สายธรรมดานะคะเจ๊
สายธรรมดาบอกเพิ่นว่าสายธรรมดาสายด่วนแม่นบ่ได้เพิ่นไปเที่ยวญี่ปุ่น
จ้า
กันเจ้นางก็เล่นคือกันคันผู้ใดมักก็จัดขัดก็ผ่านเนาะแอดแม่นบ่
ค่ะ
เป็นแนวทางอยากมาแบ่งปัน FC
ค่ะ
จ้ะ วิ่งอัน6 6กับ9
6กับ9ค่ะ
จ้ะ ฟัง6น่ะมี4 6
ค่ะ
7 6
ค่ะ
ฟัง9มี92กับ97
92กับ97ค่ะ
จ้าเลข3ตัวมี2 3 6
2 3 6ค่ะ
บอกเพิ่นตัดลิ้นน้ำเด้อ9กับ6มันตัวเดียวกันเด้
ค่ะเจ๊
เลขมันก็บ่ได้หลายหางก็บ่ได้ฟันได้หยังดอกจะซื้อตามนั่นแหละเจ้นางกะเล่นคือกันแม่นบ่
ค่ะเจ๊คะ
บ่ได้เอามาตัวมานั่นไปเลขก็ได้ซื้อมาคือกันแต่ว่าเจ้นางของบ่เว้าเพราะว่าเจ้นางมักเล่น
จ้า
แม่นบ่ได้ลง YouTube เจ้นางกะเล่นคือเก่า
ค่ะ
ผู้เพิ่นถ่าเฮาก็มีแม่นบ่
ค่ะ
งวดนี้เจ้ปล่อยซ่าก็สิปล่อยซ่าล่ะถ่าเพิ่นเอาออกมาให้อยู่
ค่ะ
ปกตินี่ได้หาเมื่อเจ้สิปล่อยก่อนหมู่บ่ได้เอาเลขไผมาว่าเลขเจ้าของตลอดแอด
จ้าค่ะเจ๊
นั่นล่ะมันก็มีแค่นี้ล่ะอันบอก FC เพิ่นอัน ไปจับหาสลากกินแบ่งได้คือสิท่านี่ดอกมื้อนี้เอาแต่27เนาะเจไอ้เนาะแอดเนาะมันบ่แม่นเลขดังเนาะ
แม่นค่ะเจ๊คะ
เลขเจ้นางมันบ่เป็นเลขดังงวดนี้น่ะมันก็คือสิได้อยู่ดอกตั้งแต่ว่าวิ่งมันบ่หลุดดอกแอด
แม่นอยู่ค่ะเจ๊
จังเลขเก้นี่มันบ่ทันผิดจักเจียแต่ปีนี้มาน่ะจนสิเบิดปีแล้วเด้
จ้า
เอาแอด เจ้นางก็บ่มีหยังหลายดอกให้ FC เพิ่นมันมาแห้งๆปังๆมีเงินกินเงินใช้เจ้นางก็บ่ได้อยู่ซื้อแต่งร้านใหม่อีกแล้วยาก
จ้า เออค่ะค่ะเออคือปังแท้เจ๊
ปังปังผู้บ่าวเฮ็ดให้ผู้บ่าวเฮ็ดให้
เออค่ะค่ะ
เปิดสองสาขาสาขาหนึ่งอยู่หน้าปั๊มปตท
ค่ะ
สาขาหนึ่งอยู่ฝั่งเดียวกันทางมาชุมแพ
อืม
อันล่ะคัน FC ทางนี้เพิ่นอยากมาเที่ยวมานวดร้านเจ้นางก็มีสองร้านสาขาสองเปิดใหม่จ้ะ
อ๋อค่ะเจ๊
สวัสดีเด้อแอดเด้อบอก FC เพิ่นแหน่ขึ้นฮอดคือเก่าล่ะ
จ้าเจ๊
FC ใหม่เก่าก็ได้เพิ่นกะถาเฮาเนาะแอดเนาะ
แมนค่ะ
สวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะเจ๊ขอบคุณหลายๆด้วยค่ะขอบคุณค่ะจ้า
จ้าจ้าจ้า จ้า
สรุปแนวทางท้ายคลิปนี้ค่ะพี่น้องคะแนวทางจาก เจ้นาง3ล้านนะคะพี่น้องคะแนวทาง รัฐบาลไทยนะคะชุดนี้เป็นแนวทางสายธรรมดาที่เจ้นางได้มานะคะพี่น้องคะเป็นสายธรรมดาเนาะค่ะพี่น้องเนาะเพิ่นวิ่ง6กับ9ค่ะพี่น้องคะวิ่ง6กับ9นะคะแนวทางนะคะจับคู่มี4 6 7 6 9 2 9 7 2 3 6นะคะพี่น้องคะแล้วก็ อย่าลืมเด้อพี่น้องเด้อระว่าง6นะคะ6อย่าลืมนะคะเป็น9นะคะพี่น้องคะประจำนะคะพี่น้องคะ6เป็น9นะคะอย่าลืมค่ะพี่น้องเอาพี่น้อง แนวทางของเจ้นาง3ล้านค่ะงวดที่ผ่านมาชุดนี้นะคะเพิ่นกับเขาวิ่งเด้อพี่น้องเด้อเพิ่นเขาวิ่ง1นะคะแต่ว่างวดที่ผ่านมานี่จับคู่บ่เขานะคะเขาเล็กวิ่งนะคะพี่น้องคะมื้อนี้นะคะพี่น้องอย่าลืมเด้อค่ะนำไป พิจารณาเบิ่งค่ะพี่น้อง พิจารณาเบิ่งเนาะค่ะเนาะแคปหน้าจอเอาไว้พร้อมนะคะสำหรับแนวทางจากเจ้นาง3ล้านนะคะพี่น้องคะแนวทางรัฐบาลไทยแนวทางสายธรรมดาค่ะพี่น้องคะแคปหน้าจอเด้อค่ะเด้อแคปหน้าจอค่ะ พี่น้องคะก็มีประมาณนี้ค่ะสำหรับแนวทางจากเจ้นาง3ล้านนะคะแนวทางรัฐบาลไทยนะคะพี่น้องอย่าลืมค่ะนำไปพิจารณาเบิ่งเนาะค่ะพ่อพี่น้องคะทางช่องนำเสนอเพื่อเป็นแนวทางคือเก่านะคะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ ขอขอบคุณขอบคุณพ่อพี่น้องบ้านเฮาสุขุสุขคนค่ะสำหรับการติดตามรับชมรับฟังนะคะขอขอบคุณขอบคุณสำหรับข้อมูลในคลิปนี้ค่ะพี่น้องคะขอบคุณขอบคุณแนวทางจากเจ๊นาง3ล้านค่ะสำหรับพ่อแม่พี่น้องท่านใดที่เขามาเห็นคลิปนี้เป็นเทื่อแรกค่ะพี่น้องคะถ้าไม่อยากสิพลาดกับแนวทางเด็ดๆแบบนี้นะคะ เขามาแล้วก็อย่าลืมนะคะพี่น้องคะฝากกดติดตามนะคะกดไลค์กดแชร์นะคะกดกระดิ่งแจ้งเตือนทั้งหมดนะคะเพื่อที่สิได้บ่พลาดทุกคลิปทุกข่าวสารแนวทางจากทางรายการนะคะพี่น้องคะ เอาพี่น้องอย่าให้บ่ลืมติดตามแนวทางของอาจารย์ท่านใดของเส้นท่านใดพี่น้องอย่าลืมคอมเมนต์เข้ามาในเด้อค่ะพี่น้องเด้อคอมเมนต์เข้ามานะคะพี่น้องคะ แนวทางของคุณตาทองสุขคนก็ถามเข้ามาหลายอยู่พี่น้องแต่ว่าช่วงนี้แอดก็ ยังบ่ทันได้ไปแม่ค่ะพี่น้องคะก็ยากอยู่เนาะพอดีแม่ป้าแอดกับอยู่โรงพยาบาล นะคะพี่น้องคะอยู่โรงพยาบาลเนาะแม่ป้าแอดเพิ่นก็อายุหลายแล้วเด้พี่น้อง80กว่าแล้ว84นะคะพี่น้องคะ84เนาะมื้อนี้แอดก็เลยไปเยี่ยมเลามานี่ล่ะพี่น้องคะ เห็นคอมเมนต์อยู่คอมเมนต์ก็อยากให้ไปติดตามแนวทางของคุณตานะคะพี่น้องคะแอดก็ คิดว่าสิไปให้อยู่ดอกพี่น้องคิดว่าสิไปให้อยู่ดอกนะคะพี่น้องเพราะว่า มันก็ยากคือจังเว้าสู่ฟังนั่นล่ะค่ะพี่น้องคะเอาพี่น้องอย่าให้ เว้าผิดพี่น้อง หาเทียมีเซียนมีอาจารย์เพิ่นเบิ่งรับชมคลิปนี้อยู่เนาะหาเทียเพิ่นอยากมาวางแนวทางให้กับทางรายการเพื่อแบ่งปันพ่อพี่น้อง FC ทางช่องนะคะโทรเข้ามาได้นะคะเบอร์โทรของเบิ่งรวยแล้วก็ ID LINE เบิ่งรวยเขียนให้ก่อนที่สิเข้ามารับชมคลิปนี้ให้พี่น้องสังเกตเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ อยู่ ทั้งหน้าเลยค่ะพี่น้องคะก่อนสิคลิปสิเล่นเนี่ยสิมีID LINE เบอร์โทรของเบิ่งรวยอยู่นะคะหาเทีย เซียน หรือว่าอาจารย์นะคะเพิ่นอยากมาวางแนวทางให้กับทางรายการก็ติดต่อเข้ามาได้นะคะบางท่าน บางเทื่อนะคะที่ท่านโทรเข้ามาเนาะ FC โทรเข้ามาเนาะ แอดก็บ่ได้รับสายทันทีดีค่ะพี่น้องคะหมายถึงว่าแอดก็ ค่าสัมผัสแนวทางเพิ่นอยู่จังซี่พี่น้องเดี๋ยวถ้าเบิ่งเรื่อยว่างเบิ่งเรื่อยก็สิโทรกลับทุกสายเด้อค่ะพี่น้องเด้อโทรเข้ามาเลยนะคะพี่น้องคะเบิ่งเรื่อยก็สิโทรกลับทุกสายนะคะพี่น้องคะบางนึงก็มีสายโทรเข้ามาอยู่เนาะแอดก็ขออนุญาตตัดสายเพิ่นไปก่อนนะคะแอดก็สัมภาษณ์แนวทางอยู่เนาะแต่ก็สิโทรกลับเพิ่นคือเก่านั่นล่ะพี่น้องคะเอาวันนี้นะคะก็มีประมาณนี้ค่ะสำหรับแนวทางของเจ้นาง3ล้านค่ะขอบคุณพี่น้องค่ะสำหรับการรับชมรับฟังนะคะขอบคุณสำหรับข้อมูลมื้อนี้จากเจ้นาง3ล้านค่ะสำหรับพี่น้องท่านใดที่เขามาเห็นคลิปนี้เป็นเทื่อแรกค่ะถ้าบ่อยากพลาดกับแนวทางเด็ดๆแบบนี้นะคะเขามาแล้วก็อย่าลืมนะคะพี่น้องคะฝากกดติดตามค่ะกดไลค์กดแชร์นะคะกดกระดิ่งแจ้งเตือนทั้งหมดนะคะเพื่อที่จะได้บ่พลาดทุกคลิปทุกข่าวสารแนวทางจากทางรายการนะคะพี่น้องคะเอาสำหรับคลิปนี้นะคะแนวทางจากเจ้นาง3ล้านนะคะแนวทางสายธรรมดานะคะรัฐบาลไทยค่ะทั้งเบิดทั้งมวลมื้อนี้มีเพียงส่ำนี้นะคะพี่น้องคะแอดก็สิได้ขอตัวลา ไปพี่น้องบรรเทาสุขุสุขคนไปก่อนนะคะไว้พ้อกันใหม่กับแอดในคลิปหน้าค่ะพี่น้องคะสำหรับคลิปนี้ สวัสดี